สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะครับ ก็จะเป็นการรีวิว ไอ ดี ที่ ศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เป็นยศ สอง ดาวน้ำตาล ต้องบอกว่าเด็ดดวงเลยนะฮะ ตัวนี้ ดูซิในมือถืออะไรอยู่นะฮะสำหรับคนชอบดาบแดงถาวรนะฮะ นานๆจะหลุดมาสัก ไอ ดี หนึ่งนะ แล้วตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะฮะสถิตินี่สวยงามพระรามแปดอ่าเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ชนะ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แพ้ หกหมื่นเจ็ดพัน วี อาร์ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ คิวเดส หนึ่งจุดห้า นะครับ mission หมื่น ความแม่น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ survive สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ headshot สองหมื่นห้าพัน ก็ต้องบอกว่ายศ สอง ดาวนะครับ สถิติแพ้ชนะขนาดนี้ ถือว่าเยอะนะ สวยงามมากนะครับไปดูของแต่งตัวกันต่อนะครับ ก็เหลือชุดที่แต่งอยู่นะนะสามวันนะครับ speed หนึ่งจุดสาม นะ อาวุธนะครับ กระบอกแรกก็เป็นบวก สิบ เอ็ม เงินนะครับ สไนเลือดนะครับ Water เอ็ม สองร้อย นะฉีดน้ำนะครับ เอ เค บวกหนึ่ง เอ็ม สี่ Champion นะครับ หรือปืน First นั่นเองนะฮะ พัง จี สามสิบหก ซี นะครับ X มัด เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ เป็นสไนเก็บเสียงปืนแรเรียบร้อยนะครับสำหรับปืนนี้ ขออนุญาตกินน้ำแป๊บหนึ่ง ต่อนะฮะ Pro เอ เค นะครับ เอ เค เลือดนั่นเองนะ Oscar ยู แซด ไอ นะฮะ บวก เจ็ด บี เป็นบวก เจ็ด บี โอ้สวยงามมากนะครับ ปืน เอ็ม สี่ กุหลาบนะ เป็นเอฟเฟกต์หิมะนะฮะ หิมะนะ บวกบวก เจ็ด บี นะครับ มี เอ เค สี่พัน ให้ด้วยนะครับ มีเทพ เอ็ม สี่ ให้ด้วย Predator เอ เค ของยศหนึ่งดาวนะ แล้วก็ จี สามสิบหก ซี โหมดศูนย์นะครับ Neon พี เอส จี วัน นะฮะ เอ็ม สี่ ดำ เอ็ม สี่ Carbine นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะ Predator เอ็ม สี่ ของยศ สอง ดาวนะครับ M เงินนะ Predator เอ เค Toy พี เอส จี วัน นะครับ Bing พี เอส จี วัน ปืนนี่เหมือนแบบปืนแบบปืนแบบลิเกลิเกหน่อยนะ เอฟ เอ็น นะครับ คูตี้ พี เอส จี วัน นะครับ สกาเงินนะ ชีฟ พี เอส จี วัน นะฮะหรือปืนแกะนั่นเองนะ โปร เอ็ม สี่ สรุปตัวนี้ปืนตระกูลเลือดครบ สาม กระบอกเลยนะครับ สกูกัตลิงกันนะไซบอก พี เอส จี วัน นะครับ ปืนเยอะจังไซบอก เอ เค นะออสการ์ พี เอส จี วัน เอส เอฟ ที ซี สองพันสิบสี่ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง โหมดศูนย์นะฮะ คอบรา พี เอส จี วัน นะครับ ดากูนอฟนะหนุมาน พี เอส จี วัน บวก สิบ สไนดำนะครับอากุมา เอ็ม สี่ แทงโก้นะครับ M เงินนะสไนม้านะครับไฟเบิร์กอากุมาดากูนอฟเยลโล่ฮูป เอส วี เก้าแปด นะครับ มีพกทองนะ ลูกซองกำนัน ปืนหนังยาง ลูกซองเก้ารู พกคู่เงินของยศสามดอกบวกสามนะครับ มีถ้วยทองให้ ขวานทองให้นะครับ ที่เด็ดมาถึงแล้วนะครับ เป็นมีดแดงถาวรนะฮะ โกงมากนะฮะ เด็ดดวงฟันสองจึกตายรู้เรื่องเลยนะฮะ ขี้โกงมากฟันไกลด้วยนะครับ ทีเด็ดเลยนะฮะ มีระเบิดให้ประมาณสี่ชุดนะ มาดูเกมไอเทมนะครับ ทีเด็ดก็ยังมีทีเด็ดอีกเหมือนกันนะครับ เป็นเซตเสือนะครับ เสือขาวนะ ให้อีกสี่เดือนนะครับ นานนะครับ สรุปตัวนี้เติมปืนไวอย่างเดียวเล่นได้เลยนะครับ โอ้โห คุ้มมากนะฮะ ช่องทางการติดต่อ อยู่ด้านซ้ายบนให้เรียบร้อยนะครับ ทาง Facebook นะ และ ไอ ดี นะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือนะฮะ ไอ ดี ที่ ศูนย์แปดศูนย์ ยศสองดาวน้ำตาลเด็ดๆแบบนี้ สองพัน บาทนะครับ คุ้มไม่คุ้มคิดเอาเองนะครับ สถิติสวยนะ ปืนก็เยอะนะครับ มีเซตให้อีกสี่เดือนนะฮะ ในราคา สองพัน บาทนี่บอกเลยว่าคุ้มมากนะฮะ โอเคตามนี้ อ่ะ ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุกรู